คุณผู้ชมครับ เอาละครับขอต้อนรับผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการโหนกระแสนะครับคุณผู้ชมครับกระแสวันนี้นะฮะเป็นเรื่องราวที่น่าสลดใจนะครับเรื่องราวไปเกิดขึ้นที่กาฬสินธุ์นะฮะอยู่ที่ตำบลกุดโดนที่อำเภอห้วยเม็ก เป็นเรื่องราวของเด็กนักเรียนคนหนึ่งครับอยู่ม สามนะฮะไปเข้าค่ายลูกเสือคุณผู้ชมครับปรากฏว่าแน่นอนครับว่ามีเรื่องของฐานก็คือการแบบว่าไปเข้าฐานอะไรอย่างเงี้ยนะครับสุดท้ายแล้วครูเนี่ยไปบอกว่าให้เด็กคนนี้เนี่ยนะฮะดำฐานในน้ำ นะครับปรากฏว่าเด็กก็ดำน้ำทั้งทั้งที่เด็กนั้นพยายามบอกแล้วว่า ผมว่ายน้ำไม่เป็น สุดท้ายแล้วเด็กคนนี้ หายตัวไปนะครับคุณแม่เนี่ยเป็นห่วงออกมาตามหาพยายามให้ครูนั้นช่วยตามหาครูครั้งแรกเนี่ยไม่ช่วยตามหานะฮะจนกระทั่งต้องไปหาครูถึงสามครั้งด้วยกันครูถึงได้ช่วยตามหาเพราะครูนั้นนั่งดื่มเหล้ากันอยู่นะครับ สุดท้ายแล้วกลายเป็นว่าไปตามหาไปเจอเด็ก ในสภาพที่เสียชีวิตไปแล้วแล้วจมอยู่ในน้ำ ที่มาที่ไปมันคืออะไรแล้วมันเกิดอะไรขึ้น ครูมีส่วนที่ผิดไหมในการกระทำแบบนี้นะฮะเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะพูดคุยกับทางญาติของเด็กนะฮะมีป้ามงแล้วก็ป้าแม็กนะครับแล้วยังมีทางทนายรณรงค์ด้วยนะครับวันนี้นั่งอยู่กับเราครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยนะครับคำสัมภาษณ์บางคำอาจจะมีการกระทบจิตใจผมต้องขออภัยอีกครั้งหนึ่งนะครับก่อนที่มีการสัมภาษณ์กันนะครับทั้งสองท่านเลย ผมอนุญาตถามทางทนายก่อนนิดนึงเท่าที่ตามข่าวมาข่าวมันดังมากผมถามเลยครูผิดไหม
ครับ ครับ ผิดดิ
ผิดเลย
ผิดดิ อ้าวถ้าไม่ผิดลูกเขาจะตายเหรอ
นี่ แล้วผอ.ล่ะ
ผอ.เนี่ยจะผิดแค่ไหนเนี่ยต้องมาดูรายละเอียดกันอีกทีนึง
อืม
เพราะว่าผอ.เนี่ยเป็นคนคุมกิจกรรมทั้งโรงเรียน
ครับ
ถ้าถ้ากิจกรรมไหนที่มันมีความเสี่ยงผอ.ห้ามได้นี่ ห้ามหรือยัง ตรวจสอบหรือยัง
อืมนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับพี่รณรงค์ผมขออนุญาตถามทางนี้ก่อนเหตุการณ์วันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นครับอ่ะผมถามทางป้าแม็กนะกัน
ครับ
เหตุการณ์วันนั้นเกิดอะไรขึ้นหมายถึงว่าเหตุการณ์ที่เกิดกับน้องใช่ไหมคะ
ใช่ครับทั้งหมดเลย
คือเบื้องต้นก็คือได้รับโทรศัพท์จากน้องมาว่าหลานหายไป
อืม
ทีนี้ เขาก็ไปตามที่โรงเรียนอย่างที่เป็นข่าวอะค่ะ
ครับ
เขาก็ไม่ได้รับความช่วยเหลืออะไรเขาก็โทรมาหาเราว่าเออยังไงอะไรแล้วก็เออยังไงก็เบื้องต้นก็ไปแจ้งความ
อืม
ก็เลยเกิด มีคนจากสนอะไรมาช่วยนะคะแต่ส่วนครูเนี่ย ไม่มีใครอยู่ในสถานที่นั้นเลยพอเกิดเรื่องที่น้องไป ทำเกี่ยวกับ ไปบอกว่าตามหาเนี่ยเขาก็เลิกแล้วก็กลับบ้านใครบ้านมันค่ะ
อืม อ่ะผมญาติอย่างนี้โรงเรียนแห่งนี้ชื่อว่าโรงเรียนนาคอวิทยา
นาคอวิทยาคมค่ะ
อ่าแล้วแล้วตัวตัวตัวน้องปอนเนี่ยคืออายุสิบห้าแล้วถูกไหมฮะ
อยู่ใน สิบห้าค่ะ
อ่าเรียนอยู่ชั้นมสาม
มสามค่ะ
วันนั้นเนี่ยคือน้องเนี่ยต้องเข้าค่าย
ค่ะ
เป็นค่ายลูกเสือคือเข้าประจำอยู่แล้วไหมฮะปกติแล้วน้องไปประจำ
ข้อมูลตรงนี้คุณคุณป้าไม่ทราบเพราะว่าไม่ได้อยู่ด้วยกัน
พอจะทราบไหมฮะ
ทราบค่ะเพราะ
อ่า
เพราะว่าทุกปีก็จะได้คุยกับน้องว่าเออเข้าค่าย คือวันที่ยี่สิบแปดกุมภาเนี่ยได้มีโอกาสไปเจอน้องครั้งสุดท้ายน้องก็บอกว่าเนี่ยปอนตั้งใจเรียนให้จบนะเขาบอกว่า
อืม
ใกล้จะจบแล้วครับมีนาแต่ว่าปอนจะต้องเข้าค่ายตรงนี้ก็เลยบอกว่าเออตั้งใจเรียนสอบให้เสร็จแล้วก็ไปทำงานที่กรุงเทพกับป้า
อืม
วันที่ยี่สิบแปดกุมภาเดือนที่แล้วเพิ่งเพิ่งลงมาประมาณได้เท่าไหร่ก็รับข่าวเรื่องนี้ค่ะ ก็เสียใจที่
ครับผม
ที่ไม่คาดคิดว่าเกิดขึ้นกับหลานตัวเองแล้วก็ ความสะเพร่าของอาจารย์ที่ไม่ประมาท แล้วเกิดเหตุแล้วยังไม่มีการช่วยร่วมมือกับผู้ปกครองที่จะไปช่วยหา หรือค้นหาหรือทำเกี่ยวกับ โทรตามกระตือรือร้นอะไรอย่างเงี้ยพอฉันโทรเข้าไปถามว่าผอ.คะอยากทราบว่าเด็กหายไปไหนหนึ่งคน
กระตือรือร้นในการหาเด็กนะคะ
ครับ
เขาก็มีท่าทีไม่สุภาพก่อนที่ ที่ดิฉันเชื่อว่าเขาเมาเพราะ ดิฉันถามน้องบอกว่าคุณคุณครูไม่รับผิดชอบไม่ช่วยหาเหรอน้องบอกว่าเขาตั้งวงกินเหล้าสังสรรค์กันอยู่
อืม
ก็เลยเชื่อมั่นว่านั่นแหละเขาเมาและดิฉันก็ได้คุยกับผอ.โดยตรง
ว่า อ่ะโอเคอันนี้คือเดี๋ยวผมขออนุญาตกลับมาย้อนกลับมาเล่าเรื่องต้นเหตุให้ฟังอีกนิดหนึ่งนะฮะคือต้นเหตุทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับมันเกิดขึ้นที่โรงเรียนนาค้อ
อืม
นะคะ
แห่งนี้ นะครับมีการเข้าค่ายกันโดยน้องปอนเนี่ยเป็นหนึ่งในนักเรียนที่ต้องเข้าค่าย ค่ายนั้นนะฮะจะมีฐานฐานหนึ่งชื่อว่าฐานหนีภัยสงคราม ถูกไหมฮะอันนี้ผมขออนุญาตเล่าแทนแล้วกันจากที่ผมได้อ่านข่าวมานะครับเพราะว่าทั้งสองท่านอาจจะตื่นเต้น
ค่ะ
นะครับ
ก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ด้วยก็เลยกลัวข้อมูลพลาด
อ่าโอเคอย่าไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์แต่ว่าตามข่าวกันแล้วกันนะฮะก็คือฐานนี้ชื่อว่าฐานหนีภัยสงครามนะครับปรากฏว่าวันนั้นเนี่ยเด็กนักเรียนที่เข้าเนี่ยผมสมมติผมตีให้แล้วกันสิบห้าคน นะฮะสิบห้าคนนะครับคุณผู้ชมครับปรากฏว่ามีหนึ่งในนักเรียนนั้นน่ะ เขาไม่ได้มาเข้าค่ายด้วยในวันนั้นเขาขอลานะครับเพราะฉะนั้นก็จะเหลือนักเรียนประมาณสิบสี่คนตอนนี้ผมเอาเอาโดยประมาณก่อนนะฮะสิบสี่คนนี้ก็จะลงไปดำน้ำกันซึ่งแน่นอนว่าทางปอนเนี่ยก็บอกครูอยู่แล้วว่าผมว่ายน้ำไม่เป็น อันนี้ทางคุณป้าทราบไหม
ทราบค่ะ
อ่าเขาไปบอกครูว่าว่ายน้ำไม่เป็นใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
จริงๆหลานเราก็ว่ายน้ำไม่เป็นจริงๆอ่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็
ยังไงต่อฮะตรงนี้
แล้วหลานก็บอกว่าเขากลัวน้ำแล้วก็ บ่อน้ำก็ใกล้กับบ้านและเขาก็ไม่เคยไปเล่นตรงนั้นเลย
อืม
จนวันนั้นที่ไปบ้านไปเยี่ยมเขาเขาก็ได้บอกกับดิฉันว่าจะมีการเข้าค่ายตรงนี้ เขาก็บอกว่าเขากลัวเขาไม่อยากเข้าไปร่วมด้วยก็เลยบอกว่าก็
อืม
save ตัวเอง ตัวป้าบอกว่ายังไงก็ต้องสอบให้ผ่านถึงจะได้จบมสามก็แนะนำหลานแบบนี้อันนี้ก็คือมั่นใจว่าหลานกลัวน้ำจริงๆค่ะ
อืม หลานกลัวน้ำจริงๆนะครับอ่ะสุดท้ายเอาเป็นว่าปอนเนี่ยก็เลยต้องลงน้ำไปทั้งๆที่ตัวเองเนี่ยว่ายน้ำไม่เป็นแล้วก็ไม่อยากลงด้วยนะครับเพราะครูเนี่ยบอกว่าถ้าไม่ลงเนี่ยเดี๋ยวก็อาจจะไม่ผ่าน ถูกไหมครับ
ค่ะ ถูก
อ่ะเขาก็ลงไปปรากฏว่าคุณผู้ชมฮะสิบสี่คนที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะครับปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะเด็กนักเรียนที่ดำน้ำเนี่ยเขากลับขึ้นมา เขากลับขึ้นมาเนี่ยเขากลับขึ้นมาสิบสามคนแล้วบังเอิญนะครับว่าเด็กนักเรียนที่ผมบอกไปเนี่ยคนที่สิบห้าที่เขาลาไปแล้วเขาไม่ได้มาเขากลับมาอีกทีตอนบ่ายสอง ถูกไหมฮะ อ่าเขากลับมาตอนบ่ายสองแต่ปรากฏว่าพอกลับมาปุ๊บเนี่ย เขาก็เลยมีการไปนับตัวเลขกันอ่านับสิปิดฐานและปิดค่ายนับสิก็นับหนึ่ง สอง สาม สี่ จนถึงสิบสี่ แต่ครูเนี่ยไม่ได้รู้หรอกครับว่าเด็กคนที่กลับมาใหม่เนี่ย
ไม่ใช่ปอน
เขาไม่ได้มีการลงชื่อ แล้วปอนที่อยู่ในน้ำเขาไม่ได้ขึ้นมา ครูนับเท่าไหร่มันก็สิบสี่คนเท่าที่ตอนอยู่ตอนแรก คุณคุณผู้ชมเข้าใจใช่ไหมฮะ
โทษนะคะซึ่งตรงตรงที่บอกว่านับครบเนี่ย
เชิญฮะ
เราก็ไม่มั่นใจนะว่าคุณพูดเพื่อที่จะปกปิดหรืออะไรซึ่งการปฏิบัติจริงๆอ่ะในการทำฐานนะคะมีอาจารย์ท่านหนึ่งแนะนำว่าทุกขั้นตอนจะต้องมี
อืม
buddy กันหรืออะไรถ้าปลอดภัยจริงๆถ้าคุณเป็นคนที่มีความรู้หรือเป็นอาจารย์ได้คุณต้องรู้ว่าหลักเกณฑ์พื้นฐานในการเข้าค่าย
อืม อืม
การปฏิบัติมันมียังไง
อืม
ค่ะตรงนี้สำคัญมากที่สุด
ที่สำคัญ ที่สำคัญควรต้องเช็คเป็นชื่อ
เป็นชื่อใช่ค่ะหนึ่งถูกต้องสองก็คือต้องมี
ถูกไหมฮะถ้าเกิด
buddy คู่กันทุกครั้งตามมาตรฐานจริงๆ
อ่าแต่อันนี้คือไม่ได้มีการเช็คชื่อแต่ไปนับแค่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าครับแล้วก็บอกว่าอ๋อครบ แต่ถ้าเกิดนับเป็นชื่อจะรู้เลยว่า น้องปอนเนี่ยหายไป
ค่ะ
คือเด็กชายทองนพเก้า
ค่ะใช่
หายไป เนี่ยแหละครับเป็นประเด็นขึ้นมาเลยทีนี้พอหลังจากนั้นคุณแม่อันนี้เริ่มแล้วคุณแม่โทรศัพท์ไปหาทางคุณป้าถูกไหมบอกว่ายังไงฮะ
ถูกต้อง คือบอกว่าปอนอ่ะ
น้องหาย
ยังไม่กลับมาเลยหายไปไหนไม่รู้ตั้งบ่ายสามปกติปอนเขาไม่เหลวไหลไปไหนไปบ้านโรงเรียนแค่นี้ก็เลยตามโทรมาหาดิฉันในหกโมงแล้วเพราะว่าเขาไปหาอาจารย์ตั้งสามรอบก็เลยบอกว่า
เดี๋ยวนะฮะครั้งแรกเขาไปหาอาจารย์ก่อนใช่ไหม
ไม่ได้ ค่ะ
อาจารย์บอกว่ายังไงครั้งแรก
ครั้งแรกอันนี้อันนี้ได้ได้ได้ทราบจากน้องบอกว่า ไปไปบ้านเพื่อนหรือเปล่าไปกินเลี้ยงกับบ้านเพื่อนหรือเปล่าน้องสาวก็ขับมอเตอร์ไซค์ตามบ้านเพื่อนไม่มีก็เข้าไปอีกไปถามอาจารย์ว่าอาจารย์ไม่เห็นนะอาจารย์บอกว่าเมื่อกี้เห็นเก็บโต๊ะอยู่แล้วว่าหรือว่าเอาแน่ๆอาจารย์เห็นไหมเขาก็บอกไม่เห็น
ครับ เอาครั้งแรกไปถามว่าเห็นไหมก็บอกว่าเห็นบอกเห็นเก็บโต๊ะเก็บอะไรอยู่ตอนเก็บค่ายเอานี่ครั้งที่สองใช่ไหม
ครั้งที่สองค่ะครั้งที่สองค่ะแต่พอเอาจริงๆถามจริงๆแล้วเขาบอกไม่เห็นน้องก็ออกตามอีกครั้งที่สามก็มาถามอีกว่าทำไมไม่เจอ แล้วทีนี้สุดท้ายก็เลยโทรหาดิฉันว่าเนี่ยบ่ายสามแล้วตอนโทรมาหาดิฉันนี่คือหกโมงเย็นแล้วก็เลยบอกว่าอ้าวแล้วคุณครูเขาไม่ช่วยตามหาเหรออะไรอย่างเงี้ยก็เลยบอกอย่างนี้ต่อสายให้ผอ.เดี๋ยวพี่จะถามให้พอเขาน้องสาวเอาโทรศัพท์ให้ผอ.ปุ๊บครับดิฉันก็บอกว่าอ่าผอ.คะยังไม่ทันพูดอะไรใส่บุ๊บบุ๊บบุ๊บก็เลยบอกว่าดิฉันโทรมาถาม
ตัวผอใส่เหรอฮะเขาใส่ว่ายังไงบ้างผมขอคำเลย
ใช่ค่ะ ใครบอกว่า บอกว่าพูดอีสานอ่ะนะ
อ่ะพูดเลยฮะ
อ่าอ่าอะไรนะ ปาดที่โทรใส่โทรศัพท์โทรมาเลยตีทูจะเอาจังใดกูกำลังคิดประชุมกันอยู่เสียเอาจังใดแบบปุ๊บปุ๊บนี่คือคำพูดขอโทษทีนะคะที่พูดหยาบคืออาจารย์พูดแบบนี้จริงๆจนน้องสาวดิฉันบอกว่าพูดไม่รู้เรื่องแล้วก็เอาโทรศัพท์กระชากโทรศัพท์
เออ ตอนที่คุณฟังผอพูดนั้นคือเป็นไงฮะสภาพที่เท่าที่ฟัง
ก็คือลิ้นพันเมาค่ะยืนยันว่าเมา
เมา
ค่ะ
แล้วตัวน้องสาวบอกไหมคุณแม่ของปอนบอกไหมเขาเห็นอยู่ต่อหน้าเนี่ยผอนั่งอยู่เขาทำอะไรอยู่
คือก่อนหน้าที่ที่จะจะเข้ามาเนี่ยน้องบอกว่าเขาตั้งโต๊ะดื่มเหล้าสังสรรค์กัน
อยู่ที่ไหน
อยู่ที่โรงเรียนค่ะ
อยู่ที่โรงเรียนในบริเวณโรงเรียน
ค่ะ บริเวณโรงเรียนค่ะ
ผมขออนุญาตนิดนึงก่อนนะครับผมกลับมาทางนี้นิดนึง
ครับ
มันได้ไหมแบบนี้
คือพื้นที่โรงเรียนเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ห้ามดื่มสุรา แล้วก็เป็นข้าราชการครูเนี่ยมันก็เป็นข้อบังคับอยู่แล้วว่าห้ามดื่มแม้จะเป็นนอกเวลาราชการก็ตาม แต่ตัวเองยังทำงานอยู่เลยนะ
อืม
เพราะงั้นเรื่องนี้ทางสปทต้องตรวจสอบเพิ่มอีกหนึ่งเรื่อง
อืม
นอกจากเรื่องที่เด็กเสียชีวิต ถ้าผิดก็ต้องไล่ออก
ไล่ออกเลยนะฮะพอองค์ผอนี่ไปหมด
ก็ ทั้งครูที่นั่งอยู่ในวงทั้งหมดด้วย
ค่ะ
ใครนั่งดื่มอยู่ตรงนั้นคือต้องออกหมด
ต้องถูกตั้งกรรมการสอบ
อืมเพราะไปนั่งดื่มเหล้าอยู่ในโรงเรียน
โรงเรียน ก็เด็กเดินไปเดินมาก็เห็นหมดอ่ะ
แล้วถ้าเกิดเขาอ้างว่าอ๋อตอนนี้มันไม่ได้สอนแล้วนี่ก็มันเลิกเรียนแล้วหกโมง
ก็ต้องไปกินนอกโรงเรียน นี่มันในพื้นที่โรงเรียนมันมีกฎหมายควบคุมดูแลอยู่ เป็นตัวอย่างที่ดีกับเยาวชนหน่อย
อ่านะฮะอ่ะโอเคหลังจากนั้นเขาบอกเขาไม่ช่วยตามหาเท่าที่ผมทราบมาเมื่อกี้ผมเพิ่งอ่านข่าวไปเขาบอกว่ามีคำหนึ่งที่มีครูคนครูคนนั้นเป็นใครผมไม่ทราบนะเขาบอกว่าจะให้กูไปช่วยตามหาลูกมึงที่ไหน
ขอชัดเจนค่ะผอ.พูดค่ะเพราะพี่สาวคนนี้ใช้เก้าอี้ฟาดลงกับพื้นเขาถึงกระจายกันออกหนีกลับบ้านคนค่ะ
อันนี้ อุ้ย
ชัดเจนผอ.เป็นคนพูดค่ะเพราะผอ.กำลัง
ใช่
ต่อโต้ตอบโต้กับดิฉันอยู่ แล้วพี่สาวทนไม่ได้ก็เลยเขาก็เลยต่อว่าบอกว่า
โต๊ะโต๊ะ
จะให้กูไปหาลูกพวกมึงที่ไหน อันนี้พี่เรื่องจริงค่ะเพราะว่า
คุณได้ยินกับหูเลย
ได้ยินเพราะว่าถือสายโทรศัพท์คุยกันอยู่จนพี่สาวใช้เก้าอี้ฟาดลงกับพื้นด้วยความโมโห
เออ คือแม่ของปอนเนี่ยก็เอาเก้าอี้ฟาด
ไม่ไม่ค่ะพี่สาวอีกคนนึงที่ไปด้วยกันค่ะค่ะ
อ๋อพี่อีกคนหนึ่งนะอ่าโอเคเอาเก้าอี้เนี่ยฟาดกับพื้น
ค่ะแล้วนั่นแหละค่ะ
คือวงเหล้าก็เลยแตก
แตก
ใช่แล้วก็หนีกลับบ้านใครบ้านมัน
แล้วก็ด่ากันแบบ
แสดงว่ามีคนเห็นเหตุการณ์ในครั้งตอนนั้นเนี่ยที่กินเหล้ากันอยู่เนี่ยหลายคน
ไม่ได้ใยดี
คือมีมีพี่สาวอีกคนหนึ่งไปด้วยกันที่ที่ที่ยอมชัดเจนเพราะว่าเขาดื่มเหล้า น้องบอกว่าเขาตั้งวงกินเหล้ากันอยู่และพอเอาสายไปให้เอาเอาโทรศัพท์ให้ผอ.คุยกับดิฉัน คนกินเหล้าอ่ะทำไมจะฟังไม่รู้เรื่องก็พูด
ผมเข้าใจป้าใจเย็นนะเอาเป็นว่ามีคนเห็นเป็นพยานได้หลายคนใช่ไหมว่าผอ.กินเหล้า
อันนี้ ที่สถานที่น่ะ ไม่ทราบว่ามีใครมั่งแต่ที่รู้ก็คือ
มีป้า
มีป้ามีน้องสาว
มีน้องสาวคุณสองคนแล้ว
ค่ะ
แล้วมีคนอื่นอีกไหม
อันนี้ไม่ทราบค่ะเพราะฉันอยู่กรุงเทพ
อ่า อ่าโอเคแล้วคุณก็คือได้ยินเสียงถูกไหมฮะ
ค่ะ
ทีนี้หลังจากนั้นเนี่ยไปตามกันยังไงถึงไปเจอ
อืม
ขอเล่าได้ไหม
คือ
อ่าเชิญฮะอ่าเชิญครับ
อย่างนี้นะถ้าตามยังไงถึงเจอเพราะว่าตอนแรกไป แจ้งตำรวจตำรวจก็ยังไม่มาน้องก็เลยต้องขี่มอเตอร์ไซค์ไปแจ้งที่อำเภอโทรไปไม่มีใครรับสายดิฉันเองก็โทรไปที่สพอเขาก็ไม่มีคนรับสายน้องก็เลย ไปโดยตรงก็เลยแจ้งเขาก็เลยโอเคมาทั้งประดาน้ำแล้วก็เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ก็โอเคยอมรับว่าเขาทำงานดีแล้วก็มาค้นหากัน
ครับ
ทีนี้ ดิฉันก็ได้ดูไลฟ์ไลฟ์สดว่า ศพถ้าตกลงไปเนี่ยมันจะฟูขึ้นมาประมาณสิบสองชั่วโมงใช่ไหมคะ
อืม
อ่าเขาก็เลยรอกันคือที่รอเนี่ยไม่ได้รอด้วยความมั่นใจว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่รอเพราะว่าด้วยสถานที่แล้วอะไรต่างๆเนี่ยไม่ไปไหนได้อยู่แล้วหมู่บ้านมันต้องมีจุดนี้จุดเดียวก็เลยรอเพราะหาที่อื่นไม่เจอแล้ว
ครับ
จนถึงเวลาที่ยี่สิบสามหรือเท่าไหร่นะไม่แน่ใจเวลานะ
อือ
น้องก็โผล่ขึ้นมา นั่นแหละคือการตามหาซึ่งครูไม่มาจะมาตอนที่ข่าวใหญ่แล้วมาโผล่อยู่คนหนึ่งที่เป็น ผู้หญิงอะแต่ไม่ทราบว่าครูคนไหนนะที่ออกมาสั่งเด็กๆว่าทำไมอย่างงู้นคือฟังจากเสียงไลฟ์สดไลฟ์สดจากนั้นเขาข่มเด็กอะ อันนี้คุณป้าขอพูดตามที่ได้ยินนะอ่าค่ะนั่นแหละนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นณ
ครับ
คืนที่เกิดเหตุค่ะ
อืม
ที่เจอเพราะว่าน้องโผล่ขึ้นมาเองแล้วได้การช่วยเหลือจากหน่วยกู้ภัยแล้วก็ตำรวจสพอห้วยเม็กซึ่ง
ได้มีโอกาสได้คุยกับทางฝั่งครูบ้างหรือยังตอนนี้ว่าเขาจะรับผิดชอบหรืออะไรยังไง
คือ เท่าที่ฟังจากหลานที่ที่ไปโดยตรงนะเขาบอกว่าเขาจะรับผิดชอบทำงานศพให้
อืม
เท่านั้นเรื่องอื่นยังไม่มีอะไรเกิดคืบหน้าก็เลยบอกว่าไม่ต้องหรอกงานศพเราจัดเองได้ ก็แค่นี้ไม่ไม่ได้คุยอะไรกับครูทั้งนั้น
ครับ
เท่านี้ค่ะ
ตัวผอ.ว่ายังไงบ้างฮะ ได้คุยกันอีกไหม
อืม คือไม่ได้คุยตั้งแต่วันนั้น
ก็ผอละค่ะที่มางานที่มาบอกว่ามาเยียวยาบอกว่าให้ถ่ายรูปให้หน่อยเอาเอาเอาความจริงไงเนาะให้ถ่ายรูปให้หน่อยหลานชายว่าอ๋อไม่ถ่ายหรอกจะทำบุญก็ในใส่ขันแล้วก็
อ่าผอที่มางานนะ
กลับไปเถอะ
หมายความว่าไงคือเขาเอาเงินมาให้แล้วก็บอกขอให้ถ่ายรูปให้หน่อย
ใช่ ใช่ค่ะ
ว่าฉันเอาเงินมาให้แล้ว
ถูกต้องก็เลยบอกว่าหลานอย่าเซ็นอะไรคืออันนี้อันนี้ก็บอกว่าอย่าเซ็นรับอะไรจากใครทั้งนั้นอยู่นิ่งๆถ้าใครจะให้ก็ใส่ขันประเพณีบ้านนอกก็คือทำบุญก็คือใส่ขันทำทานนะนะคะคุณ
อืม
อืมอืม
เขาบอกว่าถ่ายรูปให้หน่อย หลานบอกว่าผมไม่ผมไม่ถ่ายให้นะครับอยากทำก็ทำในขันแล้วก็เชิญคณะครูกลับบ้าน
อืม
เพราะหลานนั้นเจ็บมากเพราะว่าหลานชายอ่ะ สนิทกับครูคนนี้เราทำ โรงเรียนเรารักของเราหลานนะเป็นคน ทำผ้าป่าโทษนะทำอะไรทุกอย่างรั้วโรงเรียนเสร็จก็เพราะพวกเรา ค่ะ เขาก็เลยเจ็บใจว่าเอ้าทำไมในเมื่อเราทำขนาดนี้คุณมาทำอย่างนี้หลานก็เลยว่าผมไม่ถ่ายให้นะครับตั้งแต่เป็นศิษย์
หลานหลานคนนี้คือเป็นลูกพี่ลูกน้องกับทางน้องปอนหรือไงฮะ
ค่ะ
เป็นลูกของพี่สาวคนที่ทุบโต๊ะ
ก็เป็นลูกพี่ลูกน้องไงถูกไหม
ถูกต้อง
อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อครับ เอาละฮะกลับมาสู่รายการโหนกระแสนะครับคุณป้าผมขออนุญาตถามนิดนึงตอนนี้สิ่งที่คุณป้าติดใจมากที่สุดคืออะไรบ้างครับ
ติดใจเรื่องระบบการควบ safety ของ ทางโรงเรียนว่ามีจริงหรือเปล่า
อืม
และการทำฐานแต่ละฐานคุณมีการศึกษา ว่าต้องป้องกันแบบไหนอะไรยังไงหรือเปล่าค่ะ และที่บอกว่าทำทุกปี
อืม
แล้วการความปลอดภัยทำอย่างนี้มาตลอดเลยเหรอคะค่ะคือเวลาการนับคนนะคะ อ่าอย่างที่คุณ คุณหนุ่มเคยพูดไปว่าการนับคนนะเรียกชื่อมันก็จะดีกว่าคืออยากให้ตรงนี้รัดกุมมากมากกว่านี้ขึ้นค่ะ
อืม ผมถามทางทนายรณรงค์นิดนึงไอ้กรณีแบบนี้นี่จะเอาผิดอะไรยังไงได้บ้างครับ
ครับ คืออย่างแรกเลยนะครับ คุณจัดกิจกรรมขึ้นมาในพื้นที่นอกนอกตัวโรงเรียนเนี่ย คุณได้มีการสำรวจพื้นที่สระบ่อไหมว่ามันลึกขนาดไหนแล้วไอ้สภาพบ่อแบบเนี้ยมันไม่ใช่ว่ามันสไลด์ลงไปแบบสระว่ายน้ำนะ เวลามันลงไปถึงเนินปุ๊บมันดิ่งลงไปเลย เพราะงั้นที่ปอนเสียชีวิตเนี่ยน่าจะมาจากการดิ่งจากหลุมที่มันอยู่ข้างใน จุดที่น้องน่าจะน่าจะทำให้เสียชีวิตน่าจะเป็นจุดนี้เพราะว่าน้ำมันไม่ไหลอะไรหรอก ทีนี้คำถามก็คือก่อนจัดกิจกรรมเนี่ยหรือหลังจัดกิจกรรมเนี่ยได้มีการทำสัญลักษณ์อะไรไว้ไหมว่าเป็นจุดน้ำลึก คือปกติเราไปเล่นน้ำที่ไหนนะจะมีจุดน้ำลึกบอกป้ายชัดเจน
อืม
แล้วเนี่ยเป็นเป็นเด็กเด็กประมาณ สิบห้าเนี่ยก็ต้องถามความสมัครใจเขาด้วยว่าเขาไหวไหมถ้าเขาไม่ไหวอย่าไปบังคับเขา
อืม
แล้วตอนที่มีการวางแผนกิจกรรมเนี่ยผอ.นั่งประชุมอยู่ด้วยไหมแล้วผอ.อนุมัติ say yes มาได้ยังไง แต่ขณะที่ผู้ใหญ่ยังไม่ลงไปเลยเนี่ยแล้วให้เด็กลงไปได้ยังไง
อืม
คือถ้ามันมีผู้ใหญ่ลงไปเนี่ยผู้ใหญ่จะรู้ว่าตรงนี้ลึกนะอย่ามาเกิน
อืมอ่ะผมขออนุญาตดูกราฟิกนะฮะที่ทางช่องสามได้ทำเอาไว้ให้ดูนะครับเดี๋ยวลองดูนะฮะ อ่าเนี่ยครับเห็นไหมฮะคือช่วงแรกเนี่ยจะเป็นเหมือนกับแค่เข่าแต่ลักษณะของบ่อเนี่ยนะฮะมันลึกลงมันเทลงแบบนี้ทีนี้เนี่ยพอน้องอาจจะว่ายน้ำไม่เป็นแล้วพอเหมือนกับ เดินไปเรื่อยๆเนี่ยพอดำไปเรื่อยปุ๊บเนี่ยเหมือนกับมันอาจจะมีน้ำยังไม่ตรงใช่ไหมฮะ
กราฟกราฟิกเนี่ยยังไม่ตรง เมื่อวานผมเห็นมีนักข่าวเขาเดินลงไป พอเดินลงไปถึงจุดหนึ่งปุ๊บมันจะมันจะบุ๋มลง
มันจะปุ๊บลงไปเลย
มันจะปุ๊บลงไปเลยไอ้จังหวะปุ๊บไปเลยเนี่ยน้องอาจจะจมตรงนี้ได้
อ่า
เพราะงั้นเนี่ยมันไม่ใช่ว่าค่อยๆ slope ไป
มันเป็นอย่างนี้เลยเป็นเป็นเหมือนขอบผา
เหมือนขอบผาแล้วหล่นลงไป
อย่างนี้แล้วมันลงอย่างนี้เลย
นั่นคือสภาพของดินเหนียวตามทางภาคอีสานเขาเป็นอย่างนั้น
อ่า
เพราะงั้นครูต้องรู้ด้วยไม่ใช่ว่าครูสักแต่ให้เด็กลงอย่างเดียว
อืมครูลงไหมครูลงไหม
ไม่เห็นว่าครูลงนะ ถ้าครูลงครูต้องรู้สิ ครูเสื้อผ้าเปียกไหมล่ะให้เด็กลงอ่ะ
อืม ถ้าแบบนี้เนี่ยความผิดไปถึงขั้นไหนถ้าเกิดมีการสั่งให้เด็กลงไปแล้วเด็กบอกไปแล้วด้วยว่าเด็กว่ายน้ำไม่เป็น
ครูสอนว่ายน้ำทำเด็กจมน้ำในสระว่ายน้ำครูสอนว่ายน้ำถูกดำเนินคดีข้อหาประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
อืม
อันนี้ครูอยู่ในโรงเรียนสอนในกิจกรรมก็ต้องรับผิดชอบ และต้องรับผิดชอบมากกว่าปกติด้วย
อืม
เพราะเป็นกิจกรรมที่ตัวเองจัดถ้าไม่มั่นใจว่าคุมสถานการณ์อยู่อย่าไปจัดกิจกรรมในน้ำ
ครับ อ่า
คือผมอยากให้ทางตำรวจกาฬสินธุ์นะครับตั้งประเด็นการสืบสวนคดีนี้อย่างแรกเลยนะครับว่าในการที่จัดให้มีกิจกรรมของนักเรียนเนี่ยมีการประชุมมีการขออนุมัติยังไงบ้างและครูที่รู้เห็นในการอนุมัติแผนกิจกรรมที่ต้องลงน้ำเนี่ยมีกี่คนมีใครบ้างรายชื่อเป็นยังไงและครูคนไหนบ้างอยู่ประจำฐานไหนฐานไหนแล้วครูที่ต้องปฐมพยาบาลเป็นใคร ระบบการทำตารางกิจกรรมเวลาเช็คชื่อเนี่ยมีการทำรอบคอบแค่ไหนแล้วผอ.อยู่ตำแหน่งไหนณวันวอเวลานอนที่เกิดเหตุ
อืม
แล้วหลังจากที่เด็กหายโรงเรียนทำอะไรบ้าง หลังจากเจอศพเด็กโรงเรียนทำอะไรบ้าง
อืม
ความรับผิดชอบต้องชัดเจนแล้วกระทรวงศึกษาธิการ
ครับ
รัฐมนตรีว่าการ รัฐมนตรีช่วยว่าการมีความเห็นเรื่องนี้ยังไงบ้าง เพราะนี่เป็นปัญหาเชิงโครงสร้าง เพราะเด็กทุกคนต้องเรียนลูกเสือ
ครับ
ถ้าเด็กทุกคนสามารถเลือกได้ว่าไม่เรียนลูกเสือเราก็คงไม่ว่าเรื่องอะไรกับกระทรวงศึกษาธิการวันนี้กระทรวงศึกษาธิการต้องออกมาตอบเรื่องนี้ด้วย
อืม
เพราะเราไม่รู้เลยว่าจะเป็นลูกใครอีกหรือเปล่าที่จะไปจมน้ำแบบนี้จากกิจกรรมลูกเสือ
ครับ เห็นบอกตอนนี้ผอเสนอเงินมาให้หนึ่งแสนบาทในเรื่องจริงไหม
เขาบอกว่าจะทำศพแล้วก็เยียวยาหนึ่งแสนบาท แต่แต่ทาง
อืม
ป้าบอกว่าไม่ต้องรับไม่ต้องเยียวยาหรืออทำศพ ขอให้ผู้ผอรับผิดชอบส่วนที่ประมาททำให้เด็กเสียชีวิต
อืม
ค่ะ
นะครับ
นี่
ประเด็นหนึ่งค่ะไทม์ไลน์ที่บอกว่ามี
ครับ
หลานเพิ่งไลน์มาว่าตารางการเข้าค่ายอะไรอ่ะ ไม่มีค่ะ
ตารางการเข้าค่ายก็ไม่มี
ตารางก่อนที่จะเข้าอะค่ะใช่
ไม่มี
อ่าที่
เดี๋ยวมันก็โผล่ได้ครับ
อืมอ่ะใช่
อ๋อเดี๋ยวก็อาจจะโผล่มา
โผล่
เดี๋ยว
ได้
ได้
โผล่ครับเดี๋ยวโผล่
แต่
อืม
ใจเย็นๆครับ
นี่คือคือเนาะหลานกลับไปจะขอก็เลยไม่ได้
อ่ะคุณทีตอนนี้อยู่ในสายแล้วนะฮะคุณทีครับ
ครับผม
ได้ได้ยินชัดหรือยังครับ
สวัสดีครับคุณหนุ่มครับ
ได้ยินชัดหรือยังครับ
ได้ยินชัดแล้วครับ
โอเคคุณทีครับทราบเรื่องทั้งหมดแล้วใช่ไหมฮะ
เอ่อทราบคร่าวๆแล้วครับ
ครับผมไอ้กรณีแบบนี้เนี่ยครูที่มีการไปคุมแล้วให้เด็กเนี่ยลงไปดำน้ำทั้งที่เด็กว่ายน้ำไม่เป็น อันนี้นี่เรื่องนี้มองยังไงครับคุณทีฮะ
คือถ้าเอ่อเรื่องนี้ถือก็มองได้ว่าถือว่าเป็นการหละหลวม ไม่ปฏิบัติตามกฎความปลอดภัย
ครับ
แต่ว่าทั้งหมดเนี่ยเขตกำลังดำเนินการสอบข้อเท็จจริงให้ละเอียด แล้วก็จะรีบสรุปครับไม่ช้า
ครับ เอ่อ
ให้ความเป็นธรรมทุกฝ่ายครับ
ครับแล้วแล้วกรณีที่เอ่อตอนแรกเลยเนี่ยนะฮะคือทางฝั่งของแม่เนี่ยไปขอความช่วยเหลือจากครูบอกให้ช่วยตามหาเขาไม่ช่วยกันตามหาแถมยังนั่งดื่มเหล้ากันในโรงเรียน มีพยานยืนยันกันได้นี้มีความผิดอะไรยังไงไหมฮะ ไปกินเหล้าในโรงเรียนด้วยนะ
กรณีนั้นก็จะเป็นอีกกรณีหนึ่งนะครับหมายความว่าเป็นกรณีที่ปฏิบัติผิดระเบียบอีกเรื่องหนึ่ง ในมิติของการไปนั่งดื่มเหล้าในโรงเรียนถ้าเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ยนะครับ แต่ว่าถ้าในเรื่องของการไม่ช่วยเหลือทันทีที่ผู้ปกครองไปร้องขอเนี่ยก็คงเป็นประเด็นที่เขตต้องสอบ
ครับ
ซึ่งซึ่งก็ ควรจะพิจารณานะครับหลักการให้ความเป็นธรรมครับเพราะว่าถ้าส่วนไหนที่ไม่ไม่เหมาะสมก็ก็ต้องดำเนินการครับ ท่านเลขาธิการท่านอำพรพินิจษาเนี่ยให้ความเป็นธรรมแน่นอนครับ
อืม นะฮะคืออย่างนี้โทษมีถึงขั้นไล่ออกไหมฮะ
คือเอ่อมันมีมันมีแนวแนวปฏิบัติอยู่ครับว่าเกณฑ์ไหนหละหลวมแค่ไหนถ้ามันร้ายแรงก็เป็นโทษให้ออกไล่ออกครับ
ครับผมตอนนี้ทางโรงเรียนได้มีการส่งเรื่องราวมาถึงทางท่านหรือยังครับ
โรงเรียนเขตรายงานเบื้องต้นมาแล้วครับแล้วก็เขตกำลังสั่งตั้งกรรมการสอบตอนนี้กรรมการลงไปสอบอยู่ครับด่วนมากครับไม่มีการหยุดครับ
ครับผมแล้วทาง ขอโทษนะฮะทางสพฐจะเยียวยาหรืออะไรยังไงทางทางฝั่งครอบครัวบ้างไหมฮะ
มีครับอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังคุยกันอยู่แต่ว่าเบื้องต้นคือ ต้องดำเนินการอยู่แล้วครับ เพียงแต่ว่ารายละเอียดเนี่ยอาจจะต้องขออนุญาตว่าเรามีระบบในการเยียวยาหลายเรื่องนะครับ อันดับแรกต้องขอแสดงความเสียใจก่อนนะครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ผมเชื่อว่า ครูเองก็คงไม่ได้มี เจตนาเพียงแต่ว่าในแง่ของการปฏิบัติหละหลวมเนี่ยยังไงก็คงต้อง ต้องมี ถ้าถ้าหละหลวมเนี่ยต้องมีโทษทางวินัย เพียงแต่ว่า
อืม
ประเด็นเรื่องการเยียวยาเนี่ยเราจะต้องช่วยหลายเรื่องมากครับในแง่ของการจัดการเหตุการณ์นะครับว่าการการจัดการเรื่อง
ท่านครับขอโทษนะฮะกรอบเวลาเรื่องนี้กี่วันครับที่จะสอบสวนเรียบร้อย
น้อง ที่เสียชีวิต อะไรนะครับ
กรอบเวลาเนี่ยตีไว้กี่วันฮะว่าจะสอบสวนเรื่องนี้เรียบร้อย
โดยปกติแต่ทาง ถ้าปกติก็เรื่องนี้อาจจะผมจะตอบได้ไม่ชัดนะครับแต่คิดว่าน่าจะไม่เกินเจ็ดวัน
ไม่เกินเจ็ดวันนะฮะ
ถ้าหลักฐานชัดเจนเนาะ
อ่า
แต่อันนี้น่าจะเร็วกว่า
ได้ครับท่านครับผม
จะพยายามเร่งรัดนะครับ
ได้ครับผมขอบพระคุณมากนะครับท่านครับ
ครับผม ครับครับ
ขอบคุณครับ
ไม่ต้องห่วงครับท่านเลขาดูแลครับ
ได้ครับครับผมผมถามนิดนึงเห็นตอนแรกบอกว่าทางฝั่งครูที่เคยเอ่อที่ครูที่ให้น้องลงไปดำน้ำเนี่ยเคยมีประเด็นเกิดขึ้นกับตัวน้องมาก่อนเหรอ
ใช่ค่ะ
ยังไงฮะ
ก็คือ เด็กที่โรงเรียนนี้ถ้าไปสายครูคนนี้ที่เป็นผู้หญิงในฐานนี้นะเขาจะเก็บเงินทุกครั้ง หลานก็เลย
เก็บครั้งกันเท่าไหร่พอจะทราบไหม
สิบบาท
ห้าหรือสิบบาทประมาณนี้
ห้าหรือสิบบาท
ค่ะ
คือใครไปสายเก็บสิบบาทห้าบาทนี้อ่า
พอเก็บ ใช่ค่ะ ทีนี้หลานก็เลยไม่อยากไปอะไรสักอย่างขอกับแม่แม่เลยบอกว่าเป็นอะไรเขาก็เลยบอกว่า พอไปสายครูจะเก็บเงินแม่ก็เลยว่าเอ้าทำไมทำอย่างนี้น้องสาวก็เลยเข้าไปหาครูครูคนเนี้ยเขาก็บอกว่าบ่ายเบี่ยงว่ามันสายต้องทำโทษอย่างนู้นอย่างนี้ ทีนี้ ทางผอ.น้องก็ไปหาผอ.ว่าทำไมทำกับเด็กอย่างนี้แล้วเก็บคุณไปไหน คือเด็กทุกคนจะบอกว่าเอาไปแล้วก็ไม่เคยไม่ใช่ว่าไปกองกลางทำอะไรนะ
ไม่เคยมีการจ่ายการจะเอาไปใช้ฮะ
เอาไปใช้เอง อันนี้เท่าที่ฟังนะคือเอาไปใช้เองส่วนตัวค่ะส่วนข้อข้อมูลลึกเนี่ยสามารถไปสอบถามเด็กในพื้นที่ ได้ค่ะ
ครูคนที่คุมให้น้องดำน้ำเนี่ยนะ
ประเด็นนี้ ใช่คุณแม่รู้มาก่อนหน้านี้แล้วว่าเขามีประเด็นเพราะว่าน้องจะปรึกษาดิฉันตลอดทุกเรื่อง แล้วก็ พอพอเกิดเรื่องเราก็ไม่รู้ว่าเป็นใครก็เลยถามน้องเมื่อเช้าก่อนจะออกมาว่าตกลงใครเป็นครูผู้หญิง
อ่า
ที่ฐานใช่ครูคนที่มีปัญหากันไหมน้องบอกว่าก็ใช่มันนั่นแหละโทษนะเขานั่นแหละก็เลยเอ้าถ้าหนูรู้ตั้งแต่โน้นก็คง
อ่า
ทำประเด็นมากกว่านี้แล้วแต่คือเพิ่งรู้เมื่อเช้านี้เองค่ะ
อ่ะโอเคอย่างนี้อย่างนี้ได้ไหมไปเก็บตังค์เด็กนักเรียนเวลาไปสาย
คือการลงโทษนะนะครับระเบียบกระทรวงศึกษาธิการมีอยู่หกอย่างแต่ในหกอย่างไม่มีการเก็บเงินเด็ก เพราะงั้นก็ต้องสอบเรื่องนี้เพิ่มว่าเก็บไปทำอะไรบ้าง
อืม
เงินเด็กเอาไปใช้เนี่ยคุณเรียกไปคุณไม่มีสิทธินะคุณต้องเอามาคืนนะ
แล้วเคยไปร้องที่ผอ.ด้วย
ก็น้องสาวไปคุยกับผอ.ที่
ผอ.ว่าไง
ก็บอกว่าเขาก็ช่วยกันบ่ายเบี่ยงอะค่ะทีนี้น้องบอกว่าถ้าไม่ยอมเลิกทำหรือจะไม่ถ้าผอไม่ช่วยเอาผู้หญิงคนนี้ออกน้องจะไปแจ้งเองว่าจะเอามึงออกเองโทษนะ
เออ
บอกว่า จะเอาออกเองครูคนนี้มันเกิดคดีขนาดนั้นเลยค่ะคือเดือดเดือดทั้งโรงเรียน
คือเคยมีประเด็นกับครูคนนี้ที่ให้ให้ให้ทางฝั่งของปอนเนี่ยดำน้ำและปอนก็ไปตาย
ถูก ถูก ถูกต้องค่ะถูกต้องประเด็นก็คือตรงนี้
ครับ
เออ
ต้องดูลึกลึกเข้าไปอีกค่ะ
ครับ
พนักงานสอบสวนก็ต้องสอบเก็บไว้ในสำนวนนะครับให้ความเป็นธรรมกับญาติด้วย
อืม
คือเรื่องนี้ญาติก็เป็นชาวบ้านธรรมดาคงไม่รู้ทางประเด็นข้อกฎหมายสักเท่าไหร่
ถูกค่ะ
ครับ
ส่วนสพฐน่าจะเจ็ดวันหรือจะเป็นเดือนผมก็รอได้
อ่าแต่ยังไงก็ต้องชี้แจงมาให้ชัดเจน
อยากอยากเห็นอย่างเดียวคือจะย้ายทั้งโรงเรียนไหม ย้ายครูทั้งโรงเรียนไหมแล้วก็เรียกสอบพยานเพราะว่ามันเหตุเกิดเหตุการณ์เนี่ยครูมีส่วนได้เสียในคดี
ย้ายทั้งโรงเรียน ครับ
จะให้ครูอยู่แล้วเด็กจะกล้าให้การกับทางตำรวจกับทางอัยการได้ไงก็ต้องย้ายครูทั้งโรงเรียนก่อนถูกต้องแล้วที่สุด
อืม อ่าโอเคคือตามขั้นตอนน่าจะเป็นแบบนั้นผอ.ครูต้องถูกย้ายไปก่อนทั้งโรงเรียน
ควรเป็นอย่างนั้น ใช่ครับ
นะฮะแล้วเด็กเนี่ยถึงจะให้ปากคำได้เด็กทั้ง สิบสาม สิบสี่ คนที่ไปเข้าค่ายวันนั้น
ครับ ครับ
ไม่งั้นคือครูเหล่านี้อยู่ไปยุ่งเหยิงกับพยานแน่เขาจะกลัวเด็กๆจะกลัว
ก็อย่างที่ญาติญาติเขาบอกว่าพอครูมาพูดปุ๊บเด็กก็เริ่มกลัว
เออ
มันอาจจะมีอิทธิพลกับตัวเด็กทำให้เด็กไม่กล้าเล่าความจริงได้
เพราะฉะนั้นครูไปก่อนเถอะ
ครับ
แล้วเดี๋ยวว่ากันเรื่องของคดีแต่ถ้าเกิดครูยังอยู่ในพื้นที่หรืออยู่ที่โรงเรียนบ้านนาค้อวิทยาเนี่ย
ใช่ครับ
เรื่องนี้เนี่ยมันจะพาดพิงไปถึงเด็กๆว่าเขาไม่กล้าที่ออกมาชี้แจงหรือให้ข้อเท็จจริงอะไร
มันอาจจะไม่ได้ความจริง มันอาจจะไม่ได้ความจริงในกระบวนการยุติธรรม
ยุ่งเหยิงกับพยาน
ใช่ครับ
อ่ะโอเคนะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับ